สวัสดีค่ะ หน่อยมาส่งหมู่แม่นะจ๊ะ พาไปหาหมอนำกัน หมอเบาหวานจ้ะ แม่บอกว่าจะเอาต้นอะไรไปให้ปลูก ดีใจเลยแวะมาเอานะคะ บ้านน่าอยู่มากเลยค่ะ ต้นพุทราซ้อนนะคะ อันนี้มะกรูด อันนี้เครือผักสาบจ้า เนี่ยที่หน่อยเอาไปให้ยายวินกำลังจะปลูก ยอดมันน่ะจ้ะ อร่อยมาก ลวกนะคะเนี่ย เขาเรียกว่าผักสาบว่าซั่น อีกซื่อหนึ่งซื่อหยังหน่อยจำบ่ได้นะคะ เขาเฮ็ดฮ้านไว้ อันนี้มาดูกันนะคะ คราวที่แล้วก็มาส่งแม่เอามะพร้าวให้นะคะ เนี่ยมะพร้าวต้นน้อยๆ น่ารักมาก มีต้นขนุน ยอ คือมีทุกอย่างเลย ที่นี่ มีทุกอย่าง อันนี้ต้นอะไรนะแม่ อ๋อ นี่ไงที่แม่เก็บชมพู่ให้อยู่เนี่ย อันนี้ต้นชมพู่นะคะ นี่ไผ่
เป็นหยัง
แม่
แบ่งกับแม่นำ
บ่ ของน้อง ของหน่อยเอาแค่สองต้นก็พอ
แล้วก็ไปเอากับแม่ เอา
โอ้ย แม่เอาเบี้ยมะเขือให้นะคะ เอาไปปลูกหลังบ้าน
ใหญ่ๆ หั่นล่ะ เอาไปหลายๆ เลย
ม่วงๆ
โอ้ อันนี้พันธุ์เดียวกันบ่แม่
บ่ อันนี้บักเขือม่วงที่แม่บอกว่าลูกอย่างเงี้ย อันนี้บักเขือกรอบ
อ๋อ
เขือเปราะเฮา เขือแกงเฮาน่ะ เอาไปหลายๆ เลยเถอะ
โอ้โห นี่แหละ หน่อยจะไปปลูกหลังบ้าน
อยู่บ้านลุงปุ้ม
อันนี้
เป็นหยัง
ใบกะเพราด้วยเนี่ย
เอาไปเวลาเอาเด็ดเอาแม่
จะผัดกะเพราตอนแลงเนี่ยค่ะ นี่เก็บใบกะเพรานะคะ งามงามค่ะ งามมาก คือว่าเห็นนี่ไง
เห็นบ่ เห็นบ่ ของนอพี่ล่ะ
เห็น เห็นค่ะ หวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ
เออ ไผ่หวานเพชรน้ำ โอ้ย มีดกะคมคมเฮ้ย
ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง มันคือเกิดนอดี ของเฮาคือบ่เกิดนอจังซี่วะ
อันไผ่ เอาเฮ็ดอยู่นะ นั่นไร่หนึ่ง บัดนี้เขาลักของเขา
นี่อากาศดี ลมเย็นเย็นนะคะ เนี่ย โอ้ ต้นกล้วยก็มี ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มีหมดทุกอย่างเลยจ้ะ เนี่ยหลังบ้านแม่ ผลไม้ก็มี มะพร้าว ชมพู่ น้อยหน่า โอ้โห มีทุกอย่าง ปลูกที่กิน กินที่ปลูก นี่เลยค่ะ เนี่ยร่มรื่น แล้วก็ลมเย็นมาก ลมเย็นมาก อันนี้ชมพู่นะคะ ดอกชมพู่ นี่บักมี่น้อย บักมี่น้อย มี่น้อย ยายได้อะไรติดไม้ติดมือเนี่ย
โอ้ ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง
โอ้โห
นี่เบี้ยมะเขือ
โอ้
เพื่อนบ้านนาพาฝัน เขาปลูกให้ เขาก็เก็บให้ ทุกอย่างเลย
สะเดาอัดตู้
โอ้ แม่
มีทุกอย่าง
โอ้
มาหาเพื่อนรัก มาเยี่ยมเยือน
อันนี้สะเดานะคะ หน้านี้มันบ่มีแล้วเนาะแม่เนาะ ไม่มีแล้ว
มาเยี่ยมเพื่อน เพื่อนเลยเอาของที่ชอบให้เนี่ย มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย
โอ้โห ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณนะคะ แม่มวยใจดี นี่แม่อยู่ในมือหนู
เอาวินนะ
โอ้ย ของมักของชอบ เกรงใจนะ แต่อยากได้
หัวเราะ
ขอบคุณค่ะแม่ แม่เก็บมะเขือพวงเบี้ยให้อีก กำลังทำสวนหลังบ้าน มะพร้าวไม่เป็นไรค่ะแม่ พอแล้ว
เดี๋ยวแม่เอาถุงไป
บ๊ายบายนะคะ